ไม่หมดเนาะเยอะแล้วล่ะไม่สวยแล้วล่ะในส่วนน่ะแต่ว่าโอเคแต่มันเดินเดินโควิดที่ราคาไม่ดีเลยอออโควิดดหยุล้เตอนนี้ใกล้เข้าวปั้นอาเมค้ามันโทรมาสั่งเก็เริ่มจะขายได้ดีหน่อยครับแล้วคุณลุงรู้สึกทราบมาว่าทำส่วนส้มแล้วก็ยังมีทุเรียนด้วเหรอมีไหมทุเรียนมีทุเรียนด้วยหลักหลักก็เป็นส่วนส้มชื่อชื่อพันธุ์อะไร อทุเรียนหมอนทองและส้มเราละครับม1,420 1,420เดี๋ยวนั้นมันไปซื้อก้ามาปิดแล้วคุณ1,200แพงไปแล้วอ๋อเหอืมนี่ก็ดูนั่นครับอืมตอนทั้งหมดในนี้ทั้งหมดใส่ที่8ไร่เหรอคุณลุงเดินเดินลองเดินดูข้างในหน่อยได้ไหมได้เลยไปคุณลุงตามไปคุณลุงนำหน้าเลยต้องต้องตามมาครับอันนี้ไร่สดครับตอนนี้ทุกคนเข้ามาเท่าไหร่แล้วพี่อาจารย์20 20เนาะครับขายลุยเลยลุงครับ โอ้ก็ดกดอกไม่ลุงอย่างเงี้ยถือว่าดีไหมก็คลุงลุงเอาไม้เอาไรใกล้ใกล้ฝาดกันลุงครับเดี๋ยวจะเกิดขึ้นว่าดอกที่มันตกนี่แหละเพราะว่าคาดว่าคาดแล้วไม่ได้แต่งแล้วมีมีช่วงนะครับนคือมีการขยายครับที่แรงจัดอ่ะอต่อว่าร่วงกันเยอะคนะมีที่8ไร่ครับลุงครับโอเปียนได้ไม่ยากเลยครับ เราตามมาครับตามลุงตากมาบรรยากาศบรรยากาศที่นี่นะครัามาชี้ไร่สดดูลุงไร่สดได้ก่อนนะครับเนี่ยสวนสวนต้มนะสีทองที่สุโขทัยนะของลุงตากน้องอาบนี่นนะครับเราลุงใช้มาสมแดงมาก็ขนาดสามปีแล้วนะนี่ก็จะเข้าปีที่สี่แล้วนะเราลุงบอกเขาอยากปุ๋ยไปโอ้โหเยอะเลยจักเลยใช้สามโลนะต่อต้นเลยนะ

แต่พวกขอมบอาขนาดทั้งใบนี่ผสมแดงกันอย่างเดียวเป็นยังไงบ้างครับก็ดีครับเพราะว่าประหยัดต้นทุนแล้วก็ผมก็ขายง่ายขึ้นลูกก็สวยโตเราไม่ต้องไปใส่เยอะคใช้แค่ประมาณนี่แหละอืเราก็ไม่ต้อง่อยยังไม่เกินสีครั้งอ่ะเต็มที่เลยอืแต่โอเคนะก็ทำมาทดลองมาสามปีห้าปี คุณยังปีที่สี่เงินเจอแรงเราไม่ค่อยสวยนั่นแหละเามันลายครับทีนี้สุดแรงก็หมดพอดีขายได้กิโลละยี่สิบมาขายสิบห้าบาทเนี่ยครับอได้เยอะนะครับปีนี้ได้สองพันลังแงเนี้เนอ่ไม่รวมเขานะคุณลุงการันตีได้ไหมว่าทั้งหมดสามปีเนี่ยไม่ได้ใช้ฮอร์โมนตัวอื่นเลยใช้ตมได้อย่างเดียวไม่ไม่ไม่เลยเพราะฮอร์โมนตัวอื่นนี่ไม่ไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าเอาปุ๋ยมคนเดียวของคาร์บนะครับอาหารพืชคาร์บไนี์หนึ่งสาม สามจังหวัดครับด้วยปุ๋ยนี่ถ้าจะเสริมปุ๋ยพอมงนไม่มีเลยอ๋อเป็นปุ๋ยเกล็ดอย่างเดียวครับปุ๋ยเกลแล้วก็ประหยัดลงด้วยปุ๋ยเกล็ดที่ค้างเลยแค่สองครั้งแล้วเราไม่จําเป็นต้องว่าเป็นเรลงเยอะกลัวมันใหญ่ไงขายยากครัเมื่อเล็กมันเดินคนมันจนมันเนาะครือใหญ่ส่งไม่ค่อยได้เลยอ่ะครับอืมครับ ก็อนตอนนี้ก็คุณลุงใช้มาทั้งหมดอย่างนี้รับปีที่4เนาะเดี๋ยวขอสรุปตอนท้ายนิดนึงเผื่อพี่น้องเพื่อนๆตอนนี้ผมคิดว่าแชร์ไปกันไปเยอะแล้วล่ะครับนะคุณลุงอยากจะฝากความประทับใจอีกสักนิดหนึ่งครับเผื่อพิ่น้องเกษตรกรที่ทําส่วนส้มนะฟังเราอยู่ครับคุณลุงฝากนิดหนึ่งครับตอนนี้ผมก็มีคนดูเรามากกว่า2 0 0ก็ถ้าสนใจสมแดงก็เข้าในเน็ตดูเนาะมีคุณนายนาเลยประทับใจแกจะบริการให้ความปรึกษาครับแล้วก็ส่งของแน่นอนแล้วห้าวันจะ ฉีดจะพ่นแล้วนะของถึงเลยเนี่ยเราไม่ต้องไปเก็บประตูนเลยเป็นของเก่าสั่งเมื่อไหร่ได้เมื่อนั้นติดต่อแกมาสามปีนะ่ะไม่พลาดเลยโอเคทุกท,ทุกสาวทั้งโลบเคยสองสามสวนน่ะแกก็ส่งมาให้หมดเลยเพราะว่าปีนี้แค่นั้นแหละเพราะว่ามันเจอโควิดบ้างเจออากาศแล้วร้อนก็คนสวนนะ่ะนองต้องเช็คไปก่อนครับ ลงทุนไปมันสวยเราไม่เกินอ่ะคสวยสวยแล้วมันไม่ได้ราคาเอาง่ายเลยครับแกทําถูกเราก็ทําถูกเยี่ยมเลยครับแต่แต่ใส่นะไม่ทิ้งนะปีนี้สองครั้งนี่นะใส่ไปแล้วครับก็รอๆไปปลายปีก็มันจะออกสีหรืออะไรเราต้องบอก่อนเนาะคราฉีดแป๊บเดียวมันก็สามเดือนได้ขายแล้วขยายเร็วเนาะแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะไปดูอีกแปลงนึงใช่ใช่ทีแปลงหนึ่งครับพอดีวันนี้เนี่ยช่วงเที่ยงพอดีนะอาจจะแสงตัดไปบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไรเนาะถือว่า ุณล bueno sí, sí, bueno ุงอ่าสมศักดิ์เนี่ยเออเฟื้อสถานที่แล้วก็ให้โอกาสบอกกัเราไฟ้สดด้วยคิดยังไงไม่รู้แต่ว่าของคุณลุงนี่ประสบการณ์มันได้กินตาเนี่ยเมื่อก่อนนี่มีหนี่มีศีนเนาะเดี๋ยวนี้เราปลดหนี้อะไรบาทก็ไม่มีติดใครแล้วโอ้โหแตงมานี้นะครับแก็เนะหมดเออ ก็ทําไปนี่แก่แล้วเราก็ไม่ต้องการกันเยอะว่าบางคนอื่นนี่อาจอาจะได้หลายล้านก็ทำอย่างอื่นเราไม่รู้วยเนาะแกผมนี่ได้แสนสองแสนมันก็ดีใจแล้วโอ้คุณลุงเยี่ยมเลยประทับใจมากเลยครับคุณลุงบอกว่าใช้สมแดงปลดนี่ประสิทธิ์ได้เหรอครับครับยิงนี่ครับครับเมื่อก่อนมีนีมีสีเนาะทีนี้สามปีมานี่สบายไปแล้ยผมสีเยอะปีนี้นะกล่าวว่า ทีนี้ถ้ามันได้สองพันหลังล็เอาแล้วไม่ต้องเยอะอย่นี่นะหลังเนาะราคาเราก็ไม่รู้เราจะให้มาเท่าไหร่ครับเยี่ยมเลยครับพูดจริงดีกว่าเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวลบเดี๋ยวจะลบกวนคุณลุงไปอีกส่วนหนึ่งเนาะก็ตอนนี้เดี๋ยวส่วนนี้ก็คือสิบแปดไร่นะครับประมาณเดือนตุลาจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตถ้าใครสนใจก็ติดต่อคุณลุงได้นะครับสวนส้มนะคุณลุงสมศักดิ์นะครับเทพาอยู่ที่ตำบลแม่สินอำเภอ อ่าสีศัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยขอบคุณครับนะอ่าสมแดงนะครับรู้จักไม่รู้จนใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณอ่าท่านเอ็มดีพิสารกิติธินะครับที่ผลิตสินค้านะสมแดงดีๆกับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็สมาชิกน้อได้ทําธุรกิจและพี่น้องเกษตรกรได้ใช้สมแดงรู้จักไม่รู้จนจริงๆครับขอขอบคุณลุงศักดิ์ เทพาไวนณที่นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูสวนต่อไปครับเดี๋ยวตามผมมานะครับสําหรับไลฟ์สดรอบนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับคุณลุงครับครับขอบคุณท่านกนดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวไปเจออีกสวนหนึ่งนะตามมาค่ะตามมานะครับสมแดงรู้จักไม่รู้จนใครรู้จักเราคนนั้นชอบดีย